สวัสดีครับวันนี้น้องชามินจะมารีวิว เฉาก๊วยชากังราว
ชากังราวมันเป็นยังไงชาเกาเจียกังราว
เป็นแบบนี้ครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้ เฉาก๊วยชากังราวนะคะน้องชามินซื้อมาอยากมารีวิว
สั่งซื้อมา
สั่งซื้อมาเขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เอง
น้องซื้อมา7 ถุง
7 ถุงร้อย
ไอเบกินไปอันหนึ่ง
<laughs> 7 ถุงร้อยนะคะเป็นเฉาก๊วยชากังราวมากินกันเลยว่ามันเป็นยังไง มันเป็นยังไงมาถือก่อน
มาลองตัดดูมาตัดดู
ลองถือมาตัด
โอเค
ถืออันนี้ออก เอาเท ดีๆอย่าโดนมือ
นี่ เฉาก๊วย อำแบบเฉาก๊วยลอยเลยนะครับเฉาก๊วยลอย
กล้วยลอยยังไง
นี่ครับ
อ๋อ เนื้อเฉาก๊วยก็จะ เต็มปากเต็มคำนะคะชิ้นใหญ่ เหนียวหนึบหรือเปล่าสมคำล่ำลือหรือเปล่ากินดูสิ
อะไรนะ
เหนียวหนึบหรือเปล่าชากังราวอ่ะเฉาก๊วยมันเป็นยังไง
น้ำปลา
นะ
หนึบหนึบ
หนึบหนึบอ๋อ
อร่อยด้วย
อร่อยอ๋อ
หวาน
หวาน
โคตรอร่อยมาก
โคตรอร่อยมากเลย มีสรรพคุณอะไรมั่งสรรพคุณ แก้อะไรมั่ง
แก้ร้อนใน
อ๋อแก้ร้อนใน แก้กระหายน้ำใช่ไหม เหนียวหนึบไหมเหนียวหนึบไหม
เหนียวหนึบมาก
เหนียวหนึบมาก
ดูแมวมาดูด้วย
กี้มาดูน้องเหรอ
หอม กลิ่นหอม
หอมเหรอมีกลิ่นหอมด้วย อ๋อชมิน กินเฉาก๊วยชากังราวนะ บอกว่ารสชาติดีเหนียวหนึบมีกลิ่นหอมด้วย หาซื้อมากินกันนะครับเพื่อนๆครับแก้ร้อนในนะครับ น้องชมิน confirm ไหมว่าอร่อย confirm ไหม
confirm
confirm ชากังราวอร่อย ไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่ confirm ให้ว่าอร่อย <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมฝากติดตามน้องชมินด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วย
ไลค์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 น้องชมินด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย